ค่ะพี่น้องคะ สวัสดีสุผู้สุคนนะคะลุงป้าอาวอาสุผู้สุคน อย่าลืมมานั่งแผ่แหว่ล่อขามเรือ ไป โพสมัดค่ะพี่น้องคะ ขาเรือกะสิอยู่ที่เล่าๆสี่ปอนด์แปดสิบตีเป็นเงินบ้านเฮาก็เกือบสองร้อยบาทละค่ะไปกลับนะคะค่ะค่ารถเมล์ก็อยู่ที่สี่ปอนด์นะคะอ่า ยายลินไปแค่ร้านแขกพี่น้องจ๋าก็เลยอ่าบ่ได้เสียหลายถ้า ถ้าซื้อตั๋ว พอสมัคร all day ก็สิหลายบาทอยู่พี่น้องห้าหกปอนด์ย้อนอยู่ สี่ปอนด์ก็สิเป็นเงินสี่สี่สิบหก ร้อย ร้อยหกสิบบาท นะคะเนาะร้อยหกสิบบาทค่ารถเมล์ค่ะ สรุปแล้วค่าเรือค่ารถเมล์ ไปกลับก็สิอยู่เกือบ สี่ร้อยบาท หรือตีไปสี่ร้อยบาทนะคะ ที่ยายลินข้ามฝั่งไป ค่ะ <laughs> บรรยากาศเมืองกอสปอร์ตพี่น้องจ้าเรือเฟอร์รี่กำลัง ไป ค่ะ ก็สิมีเรือเฟอร์รี่เที่ยวเดียวพี่น้องของ วันแบบนี้เนาะค่ะเนาะท้องฟ้าเดี๋ยวก็ปิดเดี๋ยวก็เปิดพี่น้อง ค่ะ มื้อนี้ เอาบรรยากาศ ในเมืองกอสปอร์ต กับพอสมัติมาให้พี่ให้น้องเบิ่งค่ะ เดี๋ยวยายลินก็ข้ามฝั่งไปแล้ว เดี๋ยวสิมีอีหยังดีๆให้พี่ให้น้องเบิ่งติดตามนะคะ ค่ะมื้อนี้พี่น้องคะ แดดดีดีแต่ว่าลมพี่น้องค่ะ มื้อนี้ยายลินอยู่ฝั่งโพสมัตนะคะ ฝั่งที่พี่น้องเห็นอยู่ตรงข้ามนั่นก็คือกอสปอร์ตอ่าบ้านยายลินอยู่เนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ยายลินยืนอยู่ด้านหลังของสปินเนเคอร์เท้าของเมืองโพสมัตค่ะ มื้อนี้อากาศดีดี ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาวอาสุผู้สุคน <laughs> แดดแย่ตา มายืนอันแผ่แว่อยู่ริมตลิ่งยืนงงๆอยู่นี่แหละพี่น้อง วางถุงช้อปปิ้งไว้พู้น ยายลินข้ามทะเลมา หาซื้อไข่ปลา ไปคั้นส้มให้หมู่พี่น้อง หมู่ยายลินเพิ่น ไอ้โยเพิ่นอยากได้ส้มไข่ปลาซั้นเดะยายลินก็เลยข้ามฝั่งมา มาร้านแขกก็พัดได้ ให้หมู่อยู่ดอกล่ะค่ะสี่ห้าถุงอยู่ ก็สิได้คั้นส้มให้หมู่อยู่ พี่น้องด้านหลังของยายลินนั่นก็คือเรืออันรบ หลังสมัยสงครามนะคะค่ะ อ่าบ่ได้ออกทะเลแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าเบิดสภาพแล้ว ตอนนี้ก็ซ่อมแซม เอ่อปรับปรุงบำรุงไว้ถ้าเป็นที่เชิดหน้าชูตาของเมืองโพสมัตของอังกฤษเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เพิ่นสิเอาไว้ถ้าเฮ็ดไอ้เวลาคนแต่งงานคนหยังสิก็สิมีคนมาบุกภายในเป็นห้องรับรองเนาะค่ะเนาะค่ะยายลินบ่ทันได้เคยเข้าไปเห็นเด้พี่น้องว่าเป็นสภาพจั่งใดนะคะ ก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้องก็สิต้องซื้อตั๋วเข้าไปด้านในนะคะ เข้าไปในหั้นสิเป็นค่ายทหาร ค่ายทหารเรือนะคะ ที่ยายลินยายลินยืนอยู่ด้านหน้านี่คือด้านหน้าของค่ายทหารเรือที่ใหญ่ที่สุดของภาคใต้ของประเทศอังกฤษเมืองโพสมัตนะคะค่ะ มื้อนี้แดดร่มลมตกดีแฮงบรรยากาศดีพี่น้องจ๋าแต่ว่าลมคักแน่ลมคักแน่พี่น้อง <laughs> ยายลินบ่ได้เอาอันแว่นตาออกมาใส่แดดแยงตาค่ะ นี่ก็คือ เอ้า พี่น้องจ๋าฝนตกไล่ไล่ยายลินตัวนี้อืมแดดก็ออกฝนก็ตกเอาลงไป ด้านนั้นก็สิเป็นสถานีรถเอ่อรถเมล์นะคะ สถานีรถเมล์ที่ใหญ่ที่สุดของเมืองพอร์ตสมัธโอ้ยฝนไหลยายลินอย่าเฟิ่มเด้อพี่น้องเด้อเรือเฟอร์รี่กำลังจอด เขาเทียบท่าเอ้าลมหยุดแล้วพี่น้องจ้าค่ะอู้ยายลินสิฟ้าวก่อนเด้อสิบ่ทันเรือค่ะพี่น้องค่ะยายลินขึ้นเทิงเรือแล้วพี่น้อง วางถุงช้อปปิ้งไว้ข้างล่างค่ะยายลินก็ยืนอยู่เทิงเรือมื้อนี้ก็นั่นจักหน่อยก็สิออกแล้วอากาศดีๆเอ้าผู้บ่าวผัดมานั่งแผ่ๆอยู่นี่เอ้ยอุ้ยเรือด้านหลังสวยๆพี่น้องจ๋าค่ะยายลินนี่อยู่ติดทะเลนะคะพี่น้องค่ะเมืองที่ยายลินอยู่นี่สิอยู่ติดทะเลเมืองโพสมัตนะคะ อยู่ทางภาคใต้ของประเทศอังกฤษ โอ้ย ไปทางพุ่นก็ย้อนแสง มาทางนี้ใครเนี่ย <coughs> ค่ะพี่น้องคะโอ้ยเมียนั่นก็สิเห็นสวยๆของตึกอันของกอสปอร์ตนะคะเนาะค่ะ Hello, is it alright I leave my shopping bag there?
Yeah, it's fine, yeah.
Okay, thank you. อืมบอกเข้าเจ้าก่อนอืม <laughs> ไปพี่น้องกลับบ้านกับยายลินเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ด้านนี้ก็สิเป็น เมืองสปินนิเคอร์ทาวน์ไปเบื้องด้านนี้เนาะพี่น้อง ด้านนี้ก็สิเป็น หอสปินนิเคอร์นะคะ ค่ะ เมื่อนี้อากาศดีท้องฟ้าสวยงาม ฟังทางนี้ฟังทางนั้นสิเป็นเมืองโพสมัตเป็นหม่องท่องเที่ยวพี่น้องจ้า เรือโฟลงโฟลี่สิมาจอดท่านี่ให้คนต่างชาติลงช้อปปิ้งนะคะ นั่นก็สิเป็นโอนโพสมัตเมืองโพสมัตเก่า ก็เป็นตาอยู่อยู่ค่ะในเมืองโพสมัตแถวยายลินอยู่นี่ เวิ้งน้ำข้างหน้านั่นก็เป็นพุ่นละออกสู่มหาสมุทรแปซิฟิกนะคะ ฟังทางนี้สิเป็นเมืองกอสปอร์ตแล้วพี่น้อง เป็นเมืองกอสปอร์ตแล้วค่ะ จักหน่อยในเรือก็สิจอดนะคะ <laughs> ยายลินสิลงไปเบิ่ง ถุงช้อปปิ้งยายลินแล้วพี่น้องจ้า ค่ะ มื้อนี้ก็ อ่าบ่มีหยังหลายพี่น้องมีมาฝากมาต้อนหลายเติบพี่น้องจ้าค่ะขอบบุญขอบคุณหลายๆที่รับชมรับฟังอ่า คลิปนี้เด้อค่ะเด้อขอให้พี่ให้น้องดูแลสุขภาพด้วยนะคะพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องจ๋าสวัสดีค่ะบ๊ายบายไปแล้วไปแล้ว